โปรแกรมวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของเราจัดการเรียนการสอนด้วยมาตรฐานการเรียนรู้ ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้จริงทั้งในและนอกห้องเรียน ตลอดหลักสูตรการศึกษา เรามีกิจกรรมการเรียนการสอนมากมาย ที่ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง ไปชมภาพกิจกรรมกันค่ะ นอกเหนือจากในเรื่องของความครอบคลุมในเรื่องของสาระรายวิชาที่มีขอบข่ายค่อนข้างกว้าง จึงเป็นผลดีต่อผู้ที่เลือกเรียนรปศของเรา นั่นแสดงว่าคุณจะสามารถจบออกไปแล้วประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลายเช่นกัน เราไปดูกันนะคะว่าศิษย์เก่ารปศที่จบไปแล้ว สามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงสุภพรจันทสิทธิ์นะคะ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ สังกัดที่ทำการปกครองจังหวัดกำแพงเพชร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร รหัส 47 ค่ะ และจบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ วันนี้พี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเลือกสาขาวิชาการเรียนนะคะ เพื่อตอบโจทย์อาชีพในฝันของน้องๆนะคะ หากน้องๆเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของบ้านเมือง และอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศชาติของเรานะคะ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ตอบโจทย์ของน้องๆได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารราชการในหน่วยงานภาครัฐ ระบบการบริหารเกี่ยวกับการสาธารณะ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน คือสาธารณประโยชน์นั่นเองค่ะ เศรษฐศาสตร์ การเมือง การปกครอง และกฎหมายนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ในการพัฒนาประเทศชาติค่ะ สำหรับอาชีพที่เหมาะกับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ คืออาชีพทางการปกครองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครอง ตำรวจ ทหาร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือแม้แต่รัฐวิสาหกิจ เอกชนนะคะ อันนี้พี่แค่ยกตัวอย่างนะคะ และยังมีอีกมากมายที่เขาเปิดกรอบให้กับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ